สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว พิมพัฒน์ ยะหมื่น ชั้นม .ห้า ทับสิบห้า เลขที่ ยี่สิบหก ค่ะ วันนี้จะพาไปดูบ้านในฝันของดิฉันค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ก็นี่คือบ้านในฝันของดิฉันนะคะ อันดับแรกเราไปดูรอบๆบ้านกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับข้างบ้านตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ ไม่ไม่ได้มีไว้สำหรับว่ายน้ำนะคะ เอาแค่โชว์เฉยๆค่ะ ส่วนข้างหลังบ้านก็จะเป็นที่จอดรถ โดยเป็นที่จอดรถที่แบบอิสระอะค่ะ มีประตูบ้านสำหรับเข้าออกรถข้างหลังบ้านอีกทีด้วยค่ะ ก็จะมีต้นไม้ มีเก้าอี้ให้พักผ่อนหย่อนใจแบบรีแลกซ์ค่ะ แล้วก็ข้างบน ข้างบนก็จะเป็นเพดานบ้านนะคะ เอาไว้สำหรับชมวิวจัดงานปาร์ตี้อะไรเล็กๆ ภายในครอบครัวนี่แหละค่ะ